ใหญ่ขึ้นนะทุกคนใหญ่ขึ้นดูดู นี่ นะ ใหญ่ขึ้น
เราจะไปได้ไหม
โอ้โห
โอ้ ไปแล้ว รถรถทุกคนรถ คนมาเลยคนมา
โห เฮ้ยดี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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นก่อน
โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเอาเดินทางนะเดี๋ยวจะเอารถไปสองคันเพราะว่า X-Max เนี่ยผมต้องถ่ายงานให้เขาด้วยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรจะบอกทุกคนนะครับนะ ก็ขอบคุณสำหรับโชคนะครับก็พี่แกอ่าไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าแกพี่แกบอกว่า แกก็ให้ราคาพิเศษนะครับอ่าแกให้ราคาพิเศษก็คือโช้คหลัง X-Max นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในการเด้งนะครับบอกเลยว่าโช้คตัวนี้โคตรนิ่มเลยนะครับตั้งแต่ผมเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าตัวเดิมที่ผมใส่มันเป็นโอเลี้ยงนะครับทุกคนกับ X-Max ของเรานะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาเดินทางไปเลยวันนี้เป็นคลิปแบบที่ผมเคยเริ่มทำช่องอ่ะทุกคนแล้วก็ถนนเนี่ยมันจะนรกนิดนึงนะครับนี่บอกเลยผมลงทุนนะดูดิเอา X-Max มาขี่อย่างงี้นะทุกคนเออไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางดีกว่าเดี๋ยวให้น้องถือกล้องให้ข้างหลัง แล้วปิดแคปชั่นก่อน ถ้าไม่ปิดแคปชั่นเนี่ยมันขับไปไม่ได้ไป ดูโชว์นะโอ้โหโคตรนิ่มอ่ะทุกคน บอกเลย ทางไปเรามันโคตรนรกอ่ะ เออทางมันโคตรนรกเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนแป๊บนึง ทางไปเรามันมันแบบโอ้โหมันอุตลุดอ่ะดูดิ โอ้ทุกคน นี่ผมต้องเอา X-Max มาทำอะไรอย่างนี้ เออ มันไปได้ป่าวะ ไอ
โอ้ไหลใกล้ๆหน่อย
โคตรมันเลยว่ะ โคตรมันเลยว่ะ นี่กูต้องเอารถมาทำอะไรอย่างงี้วะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับเราลองมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราพาทุกคนมาลองเอาไอ้แม็กเนี่ยลุยโคลนเลยผมไม่รู้ว่าถนนมันจะเละขนาดนี้นะกว่าจะไปถึงนานะทุกคน โอ้เราจะได้กินปลาไหมวันนี้ คือคลิปวันนี้เราจะไปตกเบ็ดนะครับเราไม่ได้มาลุยอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถนนดูดีทุกคนก็ดูเอานะครับ ถนนแบบโคตรเละ เออไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันต่อครับอีกประมาณ เก้าร้อยเมตรละมั้ง แปดร้อยเก้าร้อยเมตรนะครับไป โอเคทุกคนตอนนี้เราผ่านถนนนรกมาแล้ว ตอนนี้เข้าสู่ทุ่งนาแล้วนะครับเป็นดินทรายแล้วไม่ใช่ดินเหนียวแล้วนี่เห็นไหม โอ้แต่ยังครับ ได้ป้าบอก โอ้ได้ป้าด้วยนี่ป้ายังไง นี่เลยนะครับก็ <laughs> โอ้สงสารรถที่หายเลยว่ะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราพาลองมาหมดแล้วนะสไลด์แม็กก็ชิวๆนะครับมาลุยโคลนลุยอะไรประมาณนี้นะครับก็ล้างใหม่ได้นะครับอ่าก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเริ่มเดินทางไปที่นาทุ่งนาไอไปที่สระของผมนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันไปดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศหน่อยไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่นากันแล้วนะครับ ก็จะเปียกๆแบบเละๆหน่อยเพราะว่าทางที่เรามาแม่ง บอกเลยทางไปนรกอ่ะทุกคนเออ แล้วมันขับลำบากไง ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มตกเบ็ดเลยไปดูกันว่าเราจะได้ปลากี่ตัวไป นี่เลยก็เป็นไส้เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไส้เดือนนะมาเป็นเหยื่อปลานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าปลาจะกินหรือเปล่านะก็ฝนตกอย่างนี้นะทุกคนไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับออกไปทำคลิปอะไรก็ไม่ได้นะเดี๋ยวพาทุกคนมาตกปลาเลยด้วยกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลาโอ้โหแต่ก็มาแต่ก็ไม่หย่อนมุกเลยอ่ะนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็วางเหยื่อเรียบร้อย เฮ้ยมันเฉดปะเนาะตัวใหญ่นี่ โคตรหนาวเลยว่ะ นี่นะครับก็เป็นสระเล็กๆนะครับทุกคน นี่ เห็นไหมเขียวชุ่มเลยว่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันนะผมก็ไม่รู้จะออกไปถ่ายคลิปอะไรด้วยไง แล้วก็ ออกมาตกเบ็ดดีกว่าเผื่อจะมีปลาตัวใหญ่ให้ทุกคนได้ดูหน่อยเออเรา เราช่วงหน้าฝนอ่ะมันต้องหาปลาหน่อยเนาะดูดิบรรยากาศดีไหมทุกคน ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะถ้าได้ตัวใหญ่ก็เดี๋ยวจะอัปเดตเลยถ้าถ้าแบบติดแบบเบ็ดมันกระชากใหญ่ๆแบบตึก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  แรงมันเยอะเดี๋ยวเรา พาทุกคนมาดูเลยเดี๋ยวตอนนี้รอรออย่างเดียว นะแล้วก็น้องฝั่งนี้ก็นี่เลย พอได้ไหม พอได้ไหมครับท่าน ตัวใหญ่ตัวใหญ่บอก อู้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอู้ได้ตัวใหญ่แล้วนะนุ่นทุกคนฝั่งโน้น เดี๋ยวพาไปดูอู้
แต่ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้อะไรเลย
อ้าวเคาะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้ตัวใหญ่แต่ว่ามันไม่ใหญ่แรงนะครับก็ดีขึ้นอ่ะดีขึ้น ขึ้นทางนี้ นี่นี่ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นอ่ะก็ไปถือว่าใหญ่แรงโว้ใหญ่ ว่าแนวนึงยังไงไหนเนี่ยมองใกล้ๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นมาทุกคนใหญ่ขึ้นดูดู นี่ นะ ใหญ่ขึ้นอุ๊ย ใหญ่ขึ้นมา เออ ดู โหมันยังไม่มันยังไม่เท่าฝ่ามือเลยว่ะดู ฝ่ามือใหญ่กว่านะ หาตัวเท่าฝ่ามือนะเดี๋ยวตอนนี้เราตามล่ากันนะทุกคนไปเดี๋ยวรอลุ้นกันเราจะได้ตัวใหญ่กันหรือเปล่า ไป ตีอีกแล้วครับตัวที่สอง บอกคนดูหน่อยต่อ ตัวที่สอง ก็ไม่ยังไปต่อเดี๋ยว โอเคทุกคนนี่มันดูมันได้แต่ปลาขนาดนี้อ่ะเห็นไหม มันโคตรเล็กมันเล็กโคตรดูดิ เดี๋ยวผมจะเอาเบ็ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปเสียบไว้อ้อมสระนะครับอันนี้น้องต่อได้นะได้ประมาณเกือบสิบตัวแล้วไม่ก็สิบ ใช่โคตรเยอะเลยตัวเล็กโคตรเยอะตัวใหญ่ไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดนี่นะครับนี่ผมใส่เหยื่อไว้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเสียบไว้รอบสระนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่านะครับทุกคนแต่ถ้าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวเต้นให้ดูเลยสักหนึ่งซิงเกิลนะไม่เคยเต้นนานแล้วนะไปเดี๋ยวตอนนี้เอาเบ็ดไปเสียบไว้ก่อนไป นี่เลยทุกคนดูปลา ขนาดนี้ ยังไม่ได้ตัวใหญ่เลย แต่ตัวนี้นี่ทอดกรอบเลยนะนี่ เอ้ยนี่นะครับแล้วก็ฟืนก็ดังติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เอาเอาชีวิตรอดนะทุกคน อยู่ทุ่งนานะ ฝนก็ตกข้างนอกเลย นี่ โอ้ แล้วก็น้องก็เอาข้าวมาด้วยนะครับนี่ข้าวข้าวสาร นี่เอาข้าวสารมาแล้วก็น้ำแล้วก็หม้อ หม้อจะอยู่นี่ด้านล่าง เอาหม้อมาด้วยนะครับแล้วก็ฟืนก็ติดแล้วน่าจะหุงข้าวเลยนะเฮ้โอ้ปลาปลา นี่ครับโอ้ถ้าทอดนี่อร่อยเลยนะทุกคนดูดิขนาดมันนะ ฮะถ้าเราทอดนี้แบบ กรอบ สุดยอดเลย นี่นะครับก็ได้หกเจ็ดตัวแล้ว ก็มันไม่ได้ตัวใหญ่สักทีก็เอาตัวตัวเล็กมาก่อนเดี๋ยวพาไปดูด้านล่างนะเขาทำอะไรกัน นี่ เห็นไหม ยังตกเบ็ดไปเรื่อยๆนะครับฝั่งเบ็ดฝรั่งเราก็มีนะเบ็ดฝรั่งนน เบ็ดฝรั่งเราก็มีนะครับ ติดแล้วบอก ติดไม้อ่าชิบหาย อ้าวนี่ติดอีกแล้วนะครับทุกคนตัวเล็ก โอ้ โอ้ my god นี่นะครับบรรยากาศก็เป็นอย่างงี้ทุกคนฝนตกทั้งวันอ่ะ มันไม่หยุดเลย นี่โปรยๆอย่างงี้ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ได้จากวันแล้ว สองสามมือแล้วเนาะ โอเคอยู่ แต่ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าข้าวจะสุกหรือเปล่านะ นี่ระดับท่านยูวายมาหุงข้าวเองนะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับทุกคน เฝากกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผ่านมาได้สี่สิบนาทีแล้วนะครับข้าวก็ ดูนะหนึ่งสองสามมาดูกันว่าข้าวสุกหรือเปล่า หวานสูที ซีดเฮ้ย โคตรสุด ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ ฮะ อืม อืม ทำไมมันอร่อยจังเลยวะอยู่นากินข้าวอย่างเงี้ย เนาะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะทอดปลานะครับอืมปลาเราไม่มีไม่ได้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ไม่มีมันไม่กิน นะครับไม่รู้มันมันออกจากสระไปแล้วหรือเปล่าครับฝนตกมาสามวันมันมีแต่ตัวเล็กกินนะทุกคนนี่เราก็ได้ตัวประมาณนี้นะเห็นไหม อืม ตัวประมาณนี้เลย ก็เล็กๆก็ไม่เป็นไรดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทอดปลานะครับต่อไปข้าวก็สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทอดปลาแล้วก็ กินข้าวกันนะทุกคนไป นี่เราได้กินข้าวแล้วทุกคน โอ้ my god นี่เลยข้าวนะครับที่เราหุงแล้วนี่ก็ปลานะครับที่เราทอด
น้ำตู้ต่อที่มันเลย
แล้วก็เทข้าวใส่นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน มีใบตอง กินเลยแล้วกัน อ่ะตัวยวะ อยู่ไหนอยู่นี่วะ
มีช้อนครับช้อน
ช้อน
อืม
จอราชบัณฑิต
อืม อืมเยอะแล้วทุกคน
อุ้ย
โว้
ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ไอ้ห้ามถอดอันนั้นออกไหมเนาะไม่เป็นไร
อะไรอยาก
ไปต่อเป็นหนึ่งดิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะทุกคนนี่ปลาที่เราทอด อืม อืม กินนี้มันโคตรอร่อยเลยว่ะ ฝนก็โปรยๆสุดยอดเหรอทุกคน
ปล่อย
อืมปล่อยๆน้ำจิ้มหวาน
แต่น้ำจิ้มกินไม่ได้นะ
คนทำน้ำจิ้มใส่น้ำตาลมาด้วยไง น้ำจิ้มปลาใส่น้ำตาลมาสั่น แค่ข้าวกินข้าวเฉยๆก็อร่อยแล้วอ่ะมันหอม อืม สุดจริงทุกคน นี่นะครับช้อนช้อน แล้วคนนี้บอกคนนี้ช้อนผม อืม นี่ครับช้อน โอ้จะได้กินบ่มันนี่ แล้วรึบอืม โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นะเพราะว่าเราไม่ได้นอนนี่นะครับมันนอนไม่ได้ทุกคน เออก็สลับคลิปต่อไปนะครับใครที่แบบอยากให้นอนค้างคืนเลยนอนแบบกลางทุ่งนาอะไรประมาณนี้มีเต็นท์มีอะไรแบบมากางนอนนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้มาถึง ห้าพัน ไลค์นะครับ ห้าพัน ไลค์มันไม่มากนะครับเพราะว่ามันเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมจะนอนค้างคืนเลยเอาชีวิตรอดนะครับอ่าเราจะนอนแบบกลางทุ่งนาแบบถ้าฝนตกเราก็จะนอนอย่างเงี้ยเลยเพราะว่ามันจะเป็นเต็นท์ที่แบบอ่ากันฝนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะ ห้าพัน ไลค์เดี๋ยวผมมาเอาชีวิตรอดแบบนอนค้างคืนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบเต็มเลยนะครับนะก็คลิปนี้ก็ชิวๆนะครับทุกคนหนาวตอนนี้หนาวเพราะว่ากลัวจะไม่สบายด้วยเราออกมาตั้งแต่เที่ยงนะครับเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้วนะครับทุกคนนะเส้นทางที่เรามาบอกเลยมันมันผมติดใจตรงเส้นทางที่เรามาเออแล้วเราไม่ได้เอารถแบบรถเล็กมาไงเพราะว่าเราผมไปเอา X-Max มานะครับทุกคนก็ที่ผมขับ X-Max มาก็คือผมอยากจะลองโช้คใหม่ของผมด้วยนะครับอ่าใครที่อยากได้โช้คนะครับก็เข้าไปสั่งได้นะครับทุกคนนี่เลย เกตตี้นะครับแต่ตอนนี้เละแล้ว นะ นี่ถ้าล้างใหม่ก็เอี่ยมเหมือนเดิมนะครับนะครับนี่ เช็ด เออขับนิ่มอ่ะมันความรู้สึกต่างเลยอ่ะทุกคนนะ นี่รถก็จะเละๆหน่อยเดี๋ยวเราไปล้างใหม่ไม่เป็นไรนะครับก็ ไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม มืดแหละต้องเดินทางกลับบ๊ายบาย